เชิญท่านนรเศรษฐ์ ปรัชญากรอภิปรายครับเชิญครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานครับผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็ขอขอบคุณท่านเลขานะครับที่มาชี้แจงภาพรวมรายรับรายจ่ายของงบประมาณประกันสังคมในวันนี้นะครับ คือทางประกันสังคมนะครับมีหน้าที่หลักๆนะครับก็คือการดูแลกองทุนประกันสังคมนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนนะครับวันนี้หลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้ติดตามนะครับเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆของกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายคร่าวๆนะครับในแง่ของกลไกที่กองทุนนี้ทำงานอยู่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์ของประกันสังคมนะครับมูลค่าณปลายปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับมูลค่ารวมมันประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับปริมาณมันมหาศาลมากนะครับมากกว่างบประมาณของประเทศเล็กๆบางประเทศในโลกนี้อีกนะฮะแล้วก็กองทุนประกันสังคมเนี่ยมีเงินเข้านะครับสองขาจากนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับขาละกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับสองขารวมกันก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนที่รัฐบาลสมทบอีก ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีนะฮะรวมเป็นรายเงินสมทบที่เข้ามาแต่ละปีในกองทุนเนี่ยประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมพวกเงินปันผลพวกดอกเบี้ยกำไรจากการขายหลักทรัพย์นะฮะที่ งบประมาณของปีหกหกที่รายงานว่ารายรับนะครับของกองทุนประกันสังคมอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ล้านเนี่ยก็คือรวมพวกรายได้พวกนี้ไปด้วยนะครับทีนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆของกองทุนประกันสังคมนะฮะของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นเรื่องของเงินสมทบนะครับที่ เงินสมทบก็ประมาณแสนกว่าล้านบาทต่อปีนะครับที่จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นพวกประโยชน์ทดแทนเจ็บป่วยตายนะครับคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพว่างงานพวกนี้นะฮะแล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยก็รีเซิร์ฟเอาไว้เป็นเงินบำนาญสำหรับอนาคตนะครับแต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะฮะก็คือเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายของสำนักงานประกันสังคมนะฮะอย่างของปีในงบประมาณปีหกสิบหกเนี่ยงบประมาณค่าใช้จ่ายบริหารสำนักงานประกันสังคมอยู่ที่ หกพันหกร้อย ล้านบาทครับ หกพันหกร้อย ล้านบาทนี่เยอะมากขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่ามันเยอะมากกว่า งบบริหารกระทรวงหลายๆกระทรวงของประเทศเราอีกนะฮะเยอะกว่างบบริหารกระทรวงของกระทรวงพาณิชย์ เยอะกว่างบบริหารกระทรวงของกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะ หกพัน ล้านบาทเนี่ยคือเงินสำหรับการบริหารสำนักงานเดียวนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าบริหารจัดการนะครับหาด้วยเงินสมทบที่เข้ามาต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือเอาตัวเลข หกพัน กว่าล้านเนี่ยหารด้วยตัวเลข สองแสนสามหมื่น ล้านที่เป็นเงินสมทบเข้ามาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ค่าบริหารจัดการ เงินตรงนี้ สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือถ้าเราไปซื้อกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ ที เอฟ เนี่ยโดนค่าบริหารจัดการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็ร้องแล้วนะครับ และที่สำคัญนะฮะเงิน หกพัน ล้านบาทเนี่ย เป็นค่าที่เป็นค่าใช้จ่ายสำนักงานที่เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายเงินเดือนค่า ไอ ที เนี่ยมันเป็นเงินนอกงบประมาณที่สภาผู้แทนมองไม่เห็นนะฮะ ที่วุฒิสภาเราก็มองไม่เห็นที่กรรมาธิการงบประมาณที่กำลังตรวจสอบกันอยู่ตอนนี้ก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับว่า หกพันหกร้อย ล้านบาทเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างเพราะว่ามันไม่มีการชี้แจงงบประมาณในส่วนนี้เลยนะฮะสิ่งที่เราจะเห็นในสภาวันนี้นะครับในรายงานวันนี้ก็คืองบประมาณรายรับรายจ่ายเท่านั้นว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายสำนักงานเหล่านี้นะครับไม่ได้เคยถูกเปิดเผยสู่สาธารณชนเลยนะฮะอย่างที่เราทราบกันว่า งบทำปฏิทินห้าสิบล้านนะครับเราก็ไม่เคยเห็นนะฮะงบเมนเฟรมแปดร้อยห้าสิบล้านเราก็ไม่เห็นงบจัดซื้อจัดจ้างแอปพลิเคชันสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเราก็ไม่เห็นนะฮะงบซื้อรถยนต์ประจำตำแหน่งนะฮะที่เอาไปปรับปรุงอัปเกรดใส่เบาะนวดกันเราก็ไม่เห็น นี่มันคืออะไรรู้ไหมฮะ มันคือผลของกลไกการบริหารงบประมาณที่ไม่ผ่านการตรวจสอบของสภานั่นเองฮะ ประกันสังคมทุกวันนี้ผมถามทุกท่านนะครับว่า อยู่ได้ด้วยอะไรฮะ อยู่ได้เพราะเงินของผู้ประกันตนถูกไหมครับไม่ว่าเขาจะเชื่อใจการบริหารพวกท่านหรือไม่ ทุกสิ้นเดือนเงินของเขาก็ต้องถูกหักเข้า กองทุนประกันสังคมทุกเดือน นะครับ แล้วถึงแม้ว่าเขาจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจเนี่ยแต่ความหวังของพวกเขาก็คาดหวังว่าเงินที่เขาถูกหักทุกเดือนเนี่ยจะต้องถูกบริหารอย่างดีนะครับจะไม่ได้เพราะว่ามันจะกลายเป็นตาข่ายรองรับชีวิตของพวกเขานะฮะไม่ในวันนี้หรือในอนาคตเนี่ยไม่ว่าชีวิตของพวกเขาจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมอยากทราบว่าพวกท่านเคยได้ถามผู้ประกันตนบ้างไหมนะฮะว่าโครงการต่างๆที่ทางสปสเนี่ยที่ใช้ งบประมาณไปนะครับและถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตอนนี้ฮะ ถามเขาหรือยังฮะว่าผู้ประกันตนอยากได้ปฏิทิน หรือเขาอยากได้เงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มขึ้น เขาอยากได้ระบบไฟร์วอลใหม่อยากได้ระบบไอทีใหม่ทุกปีหรือเขาอยากได้ผลประโยชน์ทดแทนยามเจ็บป่วย ว่างงานเพิ่มมากขึ้น เขาอยากได้รถตู้ที่มีเบาะนวดนะฮะใช้ห้าปีแปดปีแล้วก็แทงเป็นศูนย์ หรือเขาอยากได้ความมั่นคงตอนเกษียณอายุมากกว่ากันนะครับ และที่ตลกร้ายคืออะไรรู้ไหมฮะ คือผู้บริหารประกันสังคม ผู้บริหารกองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็นข้าราชการทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครต้องใช้โรงพยาบาลประกันสังคมไม่มีใครต้องใช้ บำนาญประกันสังคม ผมถามว่าเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าฮะ ที่ถึงไม่มีใครรู้สึกเจ็บปวดกับผู้ประกันสังคมตอนนี้เลยฮะ สมมุตินะฮะผมขอสมมุติเลยนะครับว่าถ้ามีคนเอาเงินกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยไปซื้อปฏิทินแจกบ้างนะฮะ เอาไปใช้งบประมาณ ไอ ที ปีละเป็นพันล้านบ้างเนี่ยและจนใช้จนมีข่าวว่ากองทุนกบขเนี่ยจะเจ๊ง ผมถามว่าพวกท่านรู้สึกยังไงกันบ้าง นะครับที่ผมต้องลุกขึ้นพูดวันนี้นะฮะผมเพราะผมอยากให้กองทุนประกันสังคมเนี่ยของผู้ประกันตนนับสิบล้านคนนะครับ ถูกบริหารงานอย่างโปร่งใสนะครับ ถูกเงินในกองทุนถูกนำไปใช้จ่ายอย่างมีความรู้สึกรู้ผิดรู้ชอบนะครับและคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้ประกันตนเป็นหลักนะฮะ แต่ในเมื่อมีคนออกมาทักท้วงพวกท่านแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิทินนะฮะก็มีคนยืนยันว่าจำเป็นต้องแจกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถตู้นะฮะที่ซื้อมามูลค่าร้อยกว่าล้านนะครับแล้วแล้วก็ตีพอใช้ห้าปีแปดปีก็ตีมูลค่าเป็นศูนย์และท่านก็บอกบริจาคไปได้บุญนะครับถามเขาหรือยังฮะว่าผู้ประกันตนอยากได้บุญกับท่านด้วยไหม สุดท้ายนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับขอคำถามแค่คำถามเดียวนะครับ ว่าการใช้งบประมาณของผู้ประกันตนแบบนี้นะฮะ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงให้ ตรวจสามารถตรวจสอบโปร่งใสขึ้นในอนาคตได้หรือไม่นะครับ เพราะสุดท้ายถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาความโปร่งใสและผลประโยชน์ทับซ้อนในการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมได้ ผมว่าข้อเสนอที่ทุกคนต้องมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือต้องให้ประกันสังคมออกจากระบบราชการและให้มืออาชีพมาบริหารนะครับ มีการตรวจสอบมีการรายงานผลการประชุมทุกปีนะครับเหมือนที่ท่านสมาชิกท่านที่อภิปรายก่อนหน้าผมได้ได้เสนอไว้นะครับ ทำเหมือนกองทุนปกติที่เขาทำกันนะครับผมเชื่อว่ากองทุนประกันสังคมนะครับถ้าถูกนำออกจากระบบราชการและถูกบริหารโดย ผู้บริหารมืออาชีพที่ถูกตรวจสอบได้มีความโปร่งใสนะครับ จะสามารถทำผลประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน และเพื่ออนาคตของผู้ประกันตนได้มั่นขึ้นได้มากขึ้นนะครับแล้วเพื่อความมั่นคงของกองทุนประกันสังคมในอนาคตได้มากขึ้น ผมขออภิปรายเท่านี้ครับขอบคุณครับ